ครับ สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมมาบรรยายต่อนะครับ อันนี้จากอาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมครับ คืออาทิตย์ที่แล้วผมบรรยายเรื่องคำร้องคำขอคำแถลงไปนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็คือผมจะมา บรรยายเรื่องคำร้องประเภทพิเศษครับ เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ คำร้องประเภทพิเศษนะครับ คำร้องขอประเภทพิเศษจะมีองค์ประกอบตามกฎหมายมากกว่าคำร้องประเภททั่วไปนะครับ
เราแนะนำเขาทีว่าเอกสารเนี่ยเป็นชุดที่เราทำเสริมมาให้ไม่ได้เป็นชุดส่งแล้วก็ให้เขาดูเฉพาะในจอก็พอ
ครับ ส่วนอันนี้นี่เป็นเดี๋ยวต้องบอกก่อนนะครับว่าเอกสารตัวนี้เป็นเอกสารที่ผมทำเสริมมาให้ครับ ส่วน มันจะไม่มีในชีตนะครับเพราะฉะนั้นนี่ดูในจอเอานะครับ คำร้องขอประเภทพิเศษนะครับ คำร้องประเภทพิเศษจะมีองค์ประกอบตามกฎหมายมากกว่าคำร้องทั่วไปนะครับ คำร้องขอประเภทพิเศษบางคำร้องนะครับ อาจจะต้องมีขั้นตอนการไต่สวนขึ้นมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นในการบรรยายในส่วนของ สิ่งที่ขอนะครับ เราจะต้องใส่การไต่สวนลงไปด้วยนะครับ นะครับ ส่วนคำร้องขอประเภทพิเศษนะครับที่น่าสนใจและมีโอกาสที่จะออกสอบนะครับ มีดังนี้ครับ 1ครับ คำร้องขอยกเว้นค่าธรรมเนียมศาลคำร้องตัวนี้นี่ผมจะไม่สอนนะครับ เพราะว่าครั้งที่แล้วนี่ผมสอนไปแล้วครับ อันที่2นะครับ อันนี้สำคัญและก็ออกสอบบ่อยมากครับ คือคำร้องขอออกหมายบังคับคดีครับ ตัวที่3นะครับคำร้องขอคุ้มครองชั่วคราว และคำร้องขอไต่สวนฉุกเฉินครับ ตัวที่4ครับ คำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์กับพนักงานอัยการ ตัวนี้ก็อาทิตย์ที่แล้วนี่ผมสอนไปแล้วนะครับ ก็คืออาทิตย์นี้จะไม่สอนอีกครับ ส่วนตัวที่5นะครับ ตัวที่5คือคำร้องขอให้ศาลวินิจฉัยชี้ขาดปัญหาข้อกฎหมายนะครับ ตัวที่6ครับ คำร้องขอให้ศาลมีคำสั่งเรียกพยานเอกสารหรือพยานวัตถุนะครับ ตัวที่7ครับ คำร้องขอหมายเรียกพยานเอกสารหรือพยานวัตถุ อันสุดท้ายครับคำร้องขอหมายเรียกพยานบุคคล3ตัวนี้นี่ผมก็สอนไปเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นไม่สอนครับ ครับ อันนี้เดี๋ยวเริ่มกับ คำร้องขอออกหมายบังคับคดีนะครับ หลักการบรรยายครับ ข้อ1เหมือนที่เคยสอนครับบรรยายการเปิดหัวครับ2คดีนี้เนื่องจากการคำร้องขอออกหมายบังคับคดีเนี่ยมันเป็นการบังคับตามคำพิพากษาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นการเขียนคดีนี้เราจะต้องเขียนว่า ข้อ1คดีนี้ศาลมีคำพิพากษาเมื่อวันที่ ครับ ข้อ 3 นะครับ บรรยายว่าศาลพิพากษาว่าอย่างไร 4 ต่อมานะครับ จำเลยได้ทราบคำบังคับเมื่อไหร่ 5 จะครบกำหนดเวลาที่จะต้องปฏิบัติตามคำบังคับตอนไหนนะครับ ข้อ 6 ครับ บรรยายว่าจำเลยไม่ปฏิบัติตามคำบังคับ ข้อ 7 ขอให้ศาลออกหมายบังคับคดีตั้งเจ้าพนักงานไปบังคับยึดหรืออายัดทรัพย์ของจำเลยนะครับ หลักกฎหมายนะครับ ในส่วนของหลักกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับคำขอออกหมายบังคับคดีนะครับ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนะครับ มาตรา 272 วรรค 1 วันที่ศาลออกคำบังคับก็คือ วันที่ศาลออกคำบังคับนะครับ ตามกฎหมายใหม่ศาลสามารถออกคำบังคับได้ทันที นะครับ คือทันทีที่ศาลได้อ่านหรือถือว่าศาลได้อ่านคำพิพากษาหรือคำสั่งนะครับศาลสามารถออกบังคับได้เลย โดยไม่ต้องรอให้มีฝ่ายใดมาแถลงนะครับ และตามกฎหมายใหม่เนี่ยเขาจะถือว่าลูกหนี้ตามคำพิพากษาเนี่ยได้ทราบคำบังคับ แล้วตั้งแต่วันที่ศาลได้อ่านคำพิพากษานะครับ เพราะฉะนั้นในการเขียนนี่ พวกวันที่ศาลอ่านคำพิพากษากับวันที่จำเลยได้ทราบคำบังคับก็คือจะเป็นวันเดียวกันนะครับ
เมื่อกี้หลักการเขียนว่าไงนะที่หลักการเขียน
ครับ ก็คือตามกฎหมายใหม่นะครับ
7 ข้อ
ตามกฎหมายใหม่นี้ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 272 วรรค 1นะครับ วันที่ศาลออกคำบังคับ ศาล สามารถออกคำบังคับได้ทันทีที่ศาลได้อ่านคำพิพากษาใช่ไหมครับ พอศาลอ่านปุ๊บศาลสามารถออกคำบังคับให้ได้เลยครับ โดยไม่ต้องมีคู่ความฝ่ายใดมาแถลงครับ แต่ว่าตามกฎหมายเก่านี่คือต้องมีให้คนมาแถลงใช่ไหมครับ ครับ
คำขอบังคับ
และตามกฎหมายใหม่นี่ก็คือ เขาจะให้ถือว่าลูกหนี้ได้ทราบคำพิพากษาและทราบคำบังคับ ในวันเดียวกับวันที่ศาลได้อ่านคำพิพากษาครับ ส่วนยังไงก็ถ้าสงสัยตรงไหนก็ลองเปิดประมวลได้นะครับ ประมวลนี้เลยครับ มาตรานี้ ต่อไปนะครับ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 273 วรรค 1นะครับ ในคำบังคับศาลจะกำหนดเวลาที่จะต้องปฏิบัติตามคำบังคับนั้นๆไว้ด้วย เช่นศาลอาจกำหนดไว้ในคำบังคับว่า
ไม่มีพิเศษ
ให้ลูกหนี้ตามคำพิพากษาชำระหนี้ภายใน
พิเศษ
15 วันครับ
น้องคนเดียว
ประมวลกฎหมายวิธีอันนี้ผมบอกมาตราเลยนะครับ มาตรา 273 วรรค 3 นะครับ ระยะเวลาที่ศาลกำหนดไว้ในคำบังคับ จะเริ่มนับตั้งแต่วันที่ลูกหนี้ตามคำพิพากษาได้ทราบคำบังคับครับ
เดี๋ยวติวเตอร์เรียกเร่งเสียงอีกนิดนึงก็ได้ครับเร่งเสียงอีกนิดนึง
ครับ นั่นเดี๋ยวผมถือเลยครับ
เสียงใกล้ๆเลยก็ได้ เสียงมันเบาไปหน่อยครับเปิดฟังมันเบานิดนึง
ครับ ครับ มาตรา หลักกฎหมายต่อไปนะครับ
ไกลไปเมื่อกี้
มาตรา274วรรค 1ตอนต้นนะครับ เป็นเรื่อง คำขอออกหมายบังคับคดีนะครับ มาตรา274วรรค 1บัญญัติว่า ถ้าลูกหนี้ตามคำพิพากษาไม่ปฏิบัติตามคำบังคับ ไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาชอบที่จะร้องขอให้มีการบังคับคดีโดยวิธียึด ทรัพย์สินอายัดสิทธิเรียกร้องหรือบังคับคดีโดยวิธีอื่นนะครับ หลักกฎหมายข้อต่อไปครับ มาตรา275นะครับมาตรานี้เป็นเรื่องแบบของคำขอออกหมายบังคับคดีนะครับ ข้อ 1ทำเป็นคำขอฝ่ายเดียวและให้ระบุ 2ให้ระบุหนี้ที่ลูกหนี้ตามคำพิพากษายังไม่ได้ปฏิบัติตามนะครับ ข้อ 3วิธีการที่ขอให้ศาลบังคับ นี่ครับอันนี้คือคำร้องขอออกหมายบังคับคดีนะครับ ส่วนแรกนี่สิ่งที่เราต้องบรรยายก็คือ บรรยายว่าคดีนี้ศาลได้โปรดมีคำพิพากษา เมื่อวันที่ใช่ไหมครับ จากนั้นต่อมาเราก็เขียนคำพิพากษาเลยนะครับก็คือสิ่งที่ศาล สั่งมาในคำพิพากษาครับเช่นอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างครับส่วนข้อเท็จจริงก็เอาตามข้อสอบเลยครับเช่น พิพากษาให้จำเลยชำระหนี้จำนวน2ล้านบาทให้แก่โจทก์พร้อมดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปี ของต้นเงินจำนวนดังกล่าวนับจากวันที่เป็นต้นไป จนกว่าจำเลยจะชำระเงินให้แก่โจทก์จนครบถ้วน และให้จำเลยชดใช้ค่าฤชาธรรมเนียมและค่าทนายความแทนโจทก์เป็นเงินจำนวน 20,000 บาทอันนี้คือคำพิพากษานะครับ ก็คือไอ้ส่วนที่ผมขีดเส้นไว้เนี่ยก็คือ เราเอาตามข้อเท็จจริงในข้อสอบนะครับ ต่อมานะครับ เราบรรยายเหตุขัดข้องนะครับ เนื่องจากศาลได้ออกคำบังคับและกำหนดให้จำเลยปฏิบัติตามคำพิพากษาภายใน30วัน โดยจำเลยได้ทราบคำบังคับโดยชอบแล้วเมื่อวันที่1มีนาคม2562ครับ ถ้าสังเกตนะครับ วันที่ จำเลยทราบคำบังคับกับวันที่ศาลอ่านก็คือวันเดียวกันใช่ไหมครับเพราะว่าตามกฎหมายใหม่เนี่ยเขาให้ถือว่าจำเลยทราบคำบังคับตั้งแต่วันที่ศาลได้อ่านคำพิพากษานะครับ แล้วก็ต่อไปก็บรรยายว่าจะครบกำหนดระยะเวลาที่จำเลยจะต้องปฏิบัติตามคำบังคับภายในวันที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็บรรยายว่า ซึ่งจะครบกำหนด เวลาที่จำเลยจะต้องปฏิบัติตามคำบังคับในวันที่1เมษายน 2562จากนั้นเราก็บรรยายว่าจำเลยไม่ปฏิบัติการนะครับตามที่กำหนดนะครับก็คือบรรยายว่า ปรากฏว่าบัดนี้ ได้ล่วงเลยกำหนดเวลาที่จำเลยจะต้องปฏิบัติตามคำบังคับแล้ว แต่จำเลยก็ไม่ได้นำเงินมาชำระหนี้ตามคำพิพากษาให้แก่โจทก์แต่อย่างใด แล้วก็จากนั้นแล้วก็เมื่อเราบรรยายเหตุขัดข้องเสร็จแล้วใช่ไหมครับจากนั้นเราก็ขึ้นย่อหน้าใหม่นะครับแล้วก็บรรยายสิ่งที่ขอครับก็คือ ด้วยเหตุดังที่ได้กราบเรียนมาดังกล่าวข้างต้น โจทก์จึงขอประทานกราบเรียนต่อศาลที่เคารพ ขอศาลได้โปรดออกหมายบังคับคดีตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดี ให้ทำการยึดหรืออายัดทรัพย์สินของจำเลยออกขายทอดตลาดนำเงินมาชำระหนี้ตามคำพิพากษาให้แก่โจทก์ต่อไปขอศาลที่เคารพได้โปรดอนุญาต ควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรดนะครับ ต่อไปนะครับเป็นคำร้องของคุ้มครองชั่วคราวนะครับ
เมื่อกี้จะมีอะไรต่อท้ายไหมควรไม่ ควรแล้วแต่จะโปรดมันจะมีต่อท้ายไหม
อ๋อก็อันนี้ก็คือเป็นต่อท้ายจากควรไม่ควรก็เป็นลงชื่อตามปกติครับใช่ครับเพราะว่า ต้องลงชื่อทุกครั้งนะครับ
อันนี้เป็นคำขอ
เป็นคำร้องขอออกหมายบังคับคดีครับ ต่อไปนะครับเป็นคำร้องขอคุ้มครองชั่วคราวครับ หลักการบรรยายนะครับ1บรรยายเปิดหัวนะครับก็คือชื่อคู่ความในคดีนะครับต่อไปก็บรรยายคดีนี้ ต่อไปก็บรรยายว่าโจทก์ฟ้องวันไหนฟ้องข้อหาอะไรนิติสัมพันธ์และการโต้แย้งสิทธิ์นะครับบรรยายมาอย่างย่อๆนะครับ แล้วก็ขอให้ศาลบังคับยังไงก็คือคำขอได้ฟ้องนะครับ จากนั้นนะครับบรรยายว่าฟ้องของโจทก์มีมูลและมีเหตุเพียงพอที่จะนำวิธีการคุ้มครองชั่วคราวมาใช้ได้เนื่องจาก ไอ้ส่วนเนื่องจากเนี่ยเราก็ต่อจากนี้เราก็บรรยายข้อเท็จจริงในข้อสอบนะครับก็บรรยายประมาณว่าพฤติการของจำเลยเช่นจำเลยกำลังยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินอื่นนะครับเพื่อหลบหนีการบังคับคดีอย่างไรแล้วก็บรรยายให้เข้าหลักกฎหมายตามปวิแพ่งมาตรา255ด้วยครับ อันนี้คือเดี๋ยวผมยกตัวอย่างนะครับเช่น มาตรา255อนุ1นะครับ ในกรณีที่ ขอให้ศาลมีคำสั่งตามมาตรา254อนุ1ต้องให้เป็นที่พอใจของศาลว่าจำเลยตั้งใจจะยักย้ายทรัพย์สินที่พิพาทหรือทรัพย์สินของตนทั้งหมดหรือแต่บางส่วนนะครับ ไปให้พ้นจากอำนาจศาลหรือจะโอนขายหรือ จำหน่ายทรัพย์สินดังกล่าวเพื่อประวิงหรือขัดต่อการบังคับตามคำบังคับใดๆซึ่งอาจจะออกบังคับเอาแก่จำเลยหรือเพื่อจะทำให้โจทก์เสียเปรียบ นะครับก็คือในส่วนนี้นะครับ ก็คือเนี่ยการบรรยายสีแดงใช่ไหมครับพฤติการของจำเลยใช่ไหมครับ เราก็ต้องบรรยายให้เข้า ปวิแพ่งมาตรา255ด้วยครับก็คือเราต้องดูประมาณตัวบทนะครับ บรรยายแบบทำนองนี้ครับแต่อาจจะไม่ต้องเหมือนเป๊ะนะครับ ต่อไปนะครับบรรยายว่าโจทก์เสียหายเนื่องจากจำเลยไม่มีทรัพย์สินอื่นใดพอที่จะบังคับคดีได้อีก ข้อ 6 นะครับ บรรยายสิ่งที่ขอ ในส่วนนี้นะครับให้เราเอาวิธีการชั่วคราวตามมาตรา 254 อนุ 1 ถึงอนุ 4 นะครับมาเขียนก็คือแล้วแต่ข้อเท็จจริงนะครับว่าข้อสอบเขาจะให้เราบังคับยังไงนะครับ เช่นอาจจะเป็น 254 อนุ 1 ให้ยึดหรืออายัดทรัพย์สินที่พิพาทหรือทรัพย์สินของจำเลยนะครับทั้งหมดหรือบางส่วนไว้ก่อนพิพากษา นะครับ ต่อไปแล้วก็บรรยายควรไม่ควรแล้วก็ลงชื่อนะครับ ตัวอย่างนะครับ คำร้องขอคุ้มครองชั่วคราวนะครับคดีนี้แล้วก็บรรยายตามหลักทั่วไปใช่ไหมครับ เหมือนที่ผมเคยสอนแล้วก็บรรยายว่า เนื่องจากโจทก์ได้ยื่นฟ้องจำเลยต่อศาลเมื่อวันที่ แล้วก็ในข้อหาก็เช่นอาจจะเป็นผิดสัญญานะครับ ผิดสัญญาซื้อขายผิดนัดชำระหนี้แล้วก็ โดยฟ้องว่าอันนี้เราก็บรรยายนิติสัมพันธ์นะครับตามที่เหมือนในฟ้องแต่ว่าบรรยายแบบย่อๆแล้วก็บรรยายการโต้แย้งสิทธิ์ในคำฟ้องนะครับ จากนั้นเราก็บรรยายขอให้ศาลบังคับ และขอให้ศาลบังคับเช่น ขอให้ศาลบังคับให้จำเลยชำระหนี้ทั้งจำนวนเท่านี้เท่านี้ใช่ไหมครับ แล้วก็รายละเอียดเราก็อ้างเป็นคำฟ้องของโจทก์เอกสารในสำนวนคดีนี้นะครับ จากนั้นนะครับแล้วก็ อันนี้เราจะบรรยายต่อนะครับก็คือโจทก์ขอกราบเรียนยืนยันต่อศาลว่าฟ้องของโจทก์มีมูลและมีเหตุเพียงพอที่จะนำวิธีการ ชั่วคราวนี่วิธีการคุ้มครองชั่วคราวมาใช้ได้ เนื่องจาก จำเลย อันนี้คือเป็นพฤติการที่ผมบอกนะครับใน ไอตัวแดงนะครับก็คือพฤติการของจำเลยก็เนื่องจากจำเลยได้ลงโฆษณาขายที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างในหนังสือพิมพ์รายวัน อันนี้ก็คือพฤติการที่จำเลยยักย้ายทรัพย์สินนะครับแล้วก็บรรยายไปแล้วก็รายละเอียดปรากฏตามอันนี้ก็แล้วแต่ข้อเท็จจริงนะครับรายละเอียดปรากฏตามสำเนาโฆษณาในหนังสือพิมพ์เอกสารท้ายคำร้องฉบับนี้ จากนั้นเราก็บรรยายนะครับว่าหากจำเลยขายที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างดังกล่าวจะทำให้โจทก์เสียหาย ไม่สามารถบังคับคดีตามคำฟ้องได้เนื่องจากจำเลยไม่มีทรัพย์สินอื่นใด ที่โจทก์จะบังคับตามคำพิพากษาได้อีกอันนี้ก็เป็นบรรยายแบบเขียนประมาณว่าที่บรรยายมานะครับก็คือเพื่อแสดงว่าหากโจทก์ไม่ได้รับความคุ้มครองชั่วคราวใช่ไหมครับโจทก์จะเสียหายเดือดร้อนนะครับ จากนั้นแล้วก็บรรยายสิ่งที่ขอนะครับบรรยายว่า ด้วยเหตุดังที่ได้กราบเรียนมาดังกล่าวข้างต้นโจทก์จึงขอประทานกราบเรียนต่อศาลที่เคารพขอศาลได้โปรดไต่สวนนะครับถ้าสังเกตนะครับคำร้องขอคุ้มครองชั่วคราวใช่ไหมครับมันจะมีการไต่สวนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นในการบรรยายเราต้องบรรยายการไต่สวนเข้ามาด้วยนะครับ ขอศาลได้โปรดไต่สวนคำร้องฉบับนี้และมีคำพิพาก